สักการะโอท็อปปี้ คน TO BE เมืองน่าด่าน สืบสานพระปณิธาน ปกบ้าน สร้างเมือง รุ่งเรือง นัมเบอร์วัน ยินดีต้อนรับสู่อำเภอ ทูบีนัมเบอร์วัน บ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ผมนายคณิตวัฒน์ บำรุงรัตน์ นายอำเภอบ้านด่านลานหอย
ผมนายมหาชาติ โสภณ นิธินาถ สาธารณสุขอำเภอบ้านด่านลานหอย
ในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรกฤช ชยังกุลวงค์ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย นำคณะครูศูนย์การเรียนรู้ จัดนิทรรศการชมรม To be Number One ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านด่านลานหอย ในการติดตามประเมินผลงานอำเภอ และชมรม To be Number One ระดับประเทศรอบลงพื้นที่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายคณิตธวัช บำรุงรัตน์ นายอำเภอบ้านด่านลานหอยให้การต้อนรับ นายทรงศร กัลยาณสุนทร รองผู้อำนวยการสำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร และนายยศวรรณ กิติก้อง ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะ และทักษะนักศึกษา สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม คณะกรรมการติดตามประเมินผลงานอำเภอ และชมรม To be Number One ระดับประเทศ รอบลงพื้นที่ โดยได้รับการคัดเลือกผ่านเข้าสู่การประกวดระดับประเทศ ซึ่งในวันนี้คณะกรรมการได้ประเมินผลการดำเนินงาน สาม ชมรม ประกอบด้วย ชมรม To be Number One ตำบลวังตะเคราะห์ ชมรม To be Number One ตำบลตลิ่งชัน และชมรม To be Number One อำเภอบ้านด่านลานหอย
ทำงานโดยใช้เทคนิค ห้า ใจคือ เข้าใจใส่ใจร่วมใจให้ใจและจริงใจค่ะ To be number one ชุมชนตำบลตลิ่งชัน ขจัดยาเสพติดให้หมดไป ก้าวไกลชุมชนสีขาว ชมรม To be number one ของชุมชนตำบลตลิ่งชัน ได้น้อมนำโครงการ To be number one Night ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาเป็นแนวทางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
จำนวน เก้า กิจกรรม เราสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและขจัดยาเสพติดให้หมดไปภายใต้ ที เอส แอล Model T Team S Social L Learning มีการขยายเครือข่ายขอรับงบประมาณจาก สสส เพื่อดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน ซี บี พี เอ็กซ์